นภารนภารนภาช่วยดูช่วยดวูหน่อย One. One. wow คุณนี่เจ๋งจริงนะเนี่ยผมนึกว่ายาที่ผมให้คุณกินเนี่ยมันจะทำให้คุณเป็นง่อยหมดแรงจนไม่มีทางสู้ซะอีกวันันเกียกลอพยาบาลให้นีหน่อยนะนะวันนะจริงๆแล้วนะมีความสุขมากนะตอนอยู่กับคุณเนะี่ย นี่เกือบจะสมบูรณ์แบบแล้วเชียวแต่ดันรู้สึกผิดไม่เลิกเพื่องลูกของณภา,าจริงๆการทำเด็กตายคนหนึ่งนี่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะมันเกิดขึ้นกันได้แต่คุณก็รู้สึกผิดจนป่วยป่อแป้เฮ้ยมันน่ารำคาญ <c oughs> <c oughs> เอหน้าเลไม่เป็นไรนะไ,<อ>ไม่เป็นไรรู้ไหมความตายอะ่ะมันดีที่สุดแล้วนะมันใจดีที่สุดแล้วตายทั้งที่ยังรักใครสักคนอยู่เป็นดีกว่าอยู่แบบถูกทอดทิ้งอะ่ะ เข้าใจใช่ป่ะเรื่องลูกเนี่ยคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะผมจะดูแลอย่างดีเลยส่วนบ้านเนี่ยคงจะขายทิ้งอ่ะไม่รู้จะอยู่ให้คิดถึงคุณไปเปล่าๆทำไม ผมจะไปซื้อคอนโดดีๆอยู่แล้วก็สง่งลูกไปอยู่โรงเรียนประจำผมก็จะได้มีชีวิตของผมไปตามลำพังไง